สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ โอ้ มาหาจารโอ๋กันหน่อย โอ้ยทำไมรถอ้อยหายหมดเลย <laughs> อยู่ที่ลานอ้อยครับตอนนี้ครับ โอ้โห โอ้ไม่มีรถอ้อยเลยครับ ไม่มีรถอ้อยเลย หายไปไหนหมด มีอยู่คันเดียวนี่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 ถอยตูดตรงนี้เติมน้ำมัน โอ้โห ตัดอ้อยไม่ทันแน่นอนเลยครับ ชาวไร่โทรศัพท์เข้าอีกแล้ว
ไปกลับเดียวพดไป
เอารถหายไปไหนหมด
ตัดไม่ทันแล้ว
โอ้
ตัดไม่ทันแล้ว
จารโอยกฝีมือแท้
วันละ9พ่วง10พ่วงแล้ว
โอ้ ตายตายตาย โอ้ลงแบบนี้เลยครับ แน่นอนมาก โอ้ โล่งดีเลยเนาะ <laughs> ดูครับ ตัดไม่ทันเลยครับดูครับ ปกติจอดเต็มแถวนี้แหละ แม่ โอ้โหอ้อยหล่นเยอะเลยอะ เอา เติมน้ำมันก่อน เป๊ะ ยกยังไงรถยกเร็วแท้ ฮะ
ไม่แล้ว
จนไม่มีรถมาใส่เลยเนี่ย
มา10พ่วงเหรอ
เมื่อวานนะ
มา10พ่วง
คนละห้า เมื่อวานหมดอย่างงี้ไหม
เหลืออยู่2 คัน3 คันเอง
นี่ อันนี้ก็หมดแล้วต้นนี่จะมีใหม่ไหมนี่
โอ้เขาตัดไม่ทันเดี๋ยวมามันมาอยู่เขาตัดไม่ทัน
โอ้นี่ได้พักเบรกแล้วทีนี้ <laughs> ใส่6 กิโล
เจ็ดบ้า600ดิบ้า
ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาไปใส่600นี่
ว่าเติม200อยู่ก็ น้ำมันไม่ขึ้นเลย ไอ้ปั๊มตรงนี้
นี่
ไหนไหน
ไปเล็กขึ้นไปเองเอากรวยไปด้วย ขึ้น
เขา เริ่มไม่ให้สูงอีกแล้ว
ฮะ
เริ่มไม่ให้สูงแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะพี่ไม้ไม่ได้มานะ
อ๋อ
มันเร็วๆอ่ะ แป๊บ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 บางคนได้วันละ2 เที่ยว
นี่ นั่นละดีแล้วรถพ่วงเขาก็ดีใจตัว
ต่อไปได้ไป ได้วายโตตัวนี้สายไปถึง
ฮะ
ไป
สายไม่ถึงบ่
เอาแล้วโผล่เขาแล้ว นั่น
ติดไหมล่ะ
นี่
สว่างดีไหม
ก็สว่างอยู่
เอาไม่ถอดขาอันของเก่ามาใส่
ไหน
ขา
ขาอะไร
ที่อยู่อันโหลดเก่าอ่ะ
มันเป็นรูมันเล็กไงนี่มันใส่นี่ตรงนี้เบอร์17พอดีไงขอรถ
บ่
พรุ่งนี้มาก็ใส่ได้พอดี
อ๋อ
เมื่อวานเห็นไอ้คันนั้นไอ้หน้ายักษ์สีชมพูมาส่งคนแมคโครจากไหนมา ไม่รู้มาตรงนี้เลย
น่าอยาก
ไอ้ที่มาส่งรถพี่น่ะไอ้สไลด์อ่ะ
ส่งแมคโครรุ่นไหน
ไม่รู้มันคนเขาต้องรถเกี่ยวมันนี่ไอ้แมคโครมันเนี่ย
บ่
ที่มันรั่วตรงนั้นเนี่ย ไอ้ที่หยดอ่ะ
ข้างไหน
ไอ้สายใหญ่อ่ะ มันเป็นฟองอากาศ
นี่ ทำไมไม่เห็นวะ
นี่มาเปิดดูอ่ะเนี่ยตรงข้อต่อไอ้สายอะไรกลับ
อันนี้มันรั่วตรงไหนนี่ สิ้นปากวะ สิ้นปากนี่
โอ้ย
เรืออันเก่า
ที่จะบอกเนี่ย
นี่
เก่า
คือแล้วกี่ขีดน้ำมัน
สามให้เอาหมุนเอา ลองไม่เอา
เอาเล็กลองดูดิ
เดี๋ยว200ก็เหมือนกันแล้วโอ้ได้ข่าวว่าคันเทพแล้วดีกว่าเดี๋ยวนี้ ได้คันเทพแล้ว เดี๋ยว ต้องยกสูงหน่อยพี่หน้าเดี๋ยวถ้าไม่ ยกไปอยู่ตรงกลาง เพราะว่าเวลากระแทกมันชอบเกาะอ้อย
เอาเราก็ตัดยกตัวนั้นขึ้นมาไม่ได้นี่
เร่งเครื่องวะ เร่งเครื่องน้อย
ไม่ได้เร่งบ่ โทรศัพท์เข้าอีกแล้วครับ พักเที่ยงยัง
เสร็จแล้ว
ฮัลโหลครับ โอ้เสียงไหม ดุแต่ว่า เสียงดังโหดมากเลยอะ โอ้เล็กสจวดได้จับเจ้าพายุแล้ว
โคตรเย็น เปื่อยแล้ว
อันนี้ครั้งที่3บ่พี่ เติมน้ำมันครั้งที่3บ่
สามขีด
ไม่เราเติมครั้งที่3ใช่ไหม เราเติมครั้งที่3ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อน มาแล้วมาแล้ว สองพ่วง เอ้ยสองอีแตน โอ้สบายเลยเนาะ ไอ้คนตัดสบายเนาะไม่ต้องนอนเฝ้าเลย
นี่มันจะมีแต่อ้อยสดนะ
ฮะ
เพราะว่า
สบายเลยครับปกตินี่จอดเต็มตรงนี้พุ่น
นี่มันหยุดไหลแรงขนาดนี้
ยังวะ
เนาะ
นั่นแหละ มันเอียงมานี่หรือเปล่า
นอนไหน นู่นรถฝั่งนู่น
มาแล้วครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนชั่งน้ำหนักก่อน ปึ๊บอู้5,300เท่าไหร่วะนั่นนะ5,350 5,350อีเต็นได้ไหม2 ตัน อีเต็นตีไปอีเต็น2 ตัน โอ้ย3 ตัน 2นี่3 ตัน 2นะครับนี่ ถึงไหมครับอีเต็นนี่2 ตันถึงป่ะ โอ้ลมแรงมากเลย โอ้ ลมแรงลมแรง โอ้พุงกีสูสีกันเลยครับ โอ้ใหญ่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  ตอนนี้จานโอก็รออ้อยครับ ให้รถโรงงานยกก่อนครับตอนนี้ คุณ มีรออยู่คันเดียวครับ เลยยกคลันจะได้รอแล้ว โอ้รอแล้วเนาะ
กลับมานะ
กลับเลย ตัวนี้แหละเห็นตัวเร็วแล้วเห็นตัวรั่วแล้ว เบอร์อะไร เข้าไหม ไม่น่าเข้านะ เออพอดีเลย
ตีไปทางนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ตีไปทางโน้น ดูว่ามันรวมไหม โอ้ยทำไมมันรวมอย่างนั้นพี่ เฮ้ สมพ่ออะไรไหม ว่าแต่มันรั่วแหละ มันรวมตัวนี้ เอา อุ้ยทำไมมันรวมอย่างนี้ล่ะเฮ้ย สายมันพับตามว่ะ เนี่ย ดีไหม
จะหมุนตามมันสายแบบนี้
มันต้องคลายทางนี้ก่อนแล้ว เฮ้ย สายมันไปตามเลยพี่ ทำไมมันคลายอย่างนี้วะ แสดงว่าเราต้อง คลายตัวนี้ด้วย แล้วก็หมุนตัวนี้เอาใช่ไหม
มันต้องมีกุญแจจับด้วยนะ
เออ ต้องมีกุญแจจับ เดี๋ยวดูกัน โอ้มาแล้วครับมาแล้วอ้อยมาแล้ว วนมาหาจารย์โอแล้ว
แทกไปแทกมาเข้าจะเข้าลูก
เนี่ย วนมาแล้วครับ นู่นพ่วงรออยู่ นอนรออยู่สองพ่วงครับตัวนี้1 2โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาแล้วโอ้หมามาด้วยเว้ย ไม่ โอ้ <laughs> เอาโยกหมาหน่อย โอ้ หมาตัวนี้หมานบ่ หมาตัวนี้หมานบ่ หมาหนูบ่ ห่วย ตี โอ้ยเนาะ บ่ฮู้จักหาหนูบ่ โอ้ <laughs> อยากขี่แต่รถบ่ <laughs> อ้อยนี่หนักหน้าดูเลยนี่ อ้อยนี่หนักครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านสวัสดีครับผม